ต่อโอ้ตนี้สิห้พ่อทำยังไงขอมกมาหนินีต่อนีเป็นกบนี่ถูกไหมถูกนนอ่างนี้ด้ไหมต้องต้องมีเสียงคมสิสู้กันเ เขาเล่นอะไรกันสองคนพอรู้ตัวอะไรสู้กับตัวอะไรนี่วนนไมี่นวันนี้พอโตกินข้าวเยอะมีพลังอ่ะ Æ, hvað er sér nálaði? Já, já, mér á